สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาของวันที่หกนะคะ ก่อนจะมาดูวันที่หกมาดูของงวดวันที่สามก่อนนะคะ งวดวันที่สามนี้หลุดเนาะ หลุดแบบน่าเสียดายนะคะ ให้เจ็ดกับสี่ไม่มานะคะ มามันออกที่ แปดหกเนาะได้เต็มที่ได้เก้าหกนะคะแต่ว่าหลักหน่วยถูกนะคะเลขหก แต่หลักสิบนี่หลุดนะคะ ส่วน ส่วนบนนะคะให้วิ่งบนเลขสี่เน้นที่เลขสี่แต่มาหลักหน่วยนะคะมันออกห้าสี่ หลุดทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ว่ามีสูตรเข้าอยู่นะแต่แอดเลือกสูตรผิดนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูของวันที่หกนะคะก่อนมาดูของวันที่หกนะคะมาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะการคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะมาดูของบนอ๋อขออภัยค่ะมาดูของล่างกันก่อนนะคะลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวแอดลืมเขียนนะคะแอดเขียนตรงนี้ก่อน ของล่างนะคะ ล่างหลักหน่วยมีสูตรเข้านะคะมีสูตรที่หนึ่ง แล้วก็สูตรที่สองก็เข้านะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอด สูตรสูตรนี้ใช้สิบล่างกับหน่วยล่างนะคะบวกกัน เห็นไหมคะอ่ะ สิบล่างกับหน่วยล่างบวกกันได้สี่หกเจ็ดหนึ่งสูตร พองวดออกแปดหกนะคะงวดนี้ก็ใช้สี่กับหกอ๋อขออภัยแปดกับหกบวกกันได้สิบสี่นะคะก็สี่หกแปดหนึ่ง ก็จะชนกับสูตรแรกเนาะสูตรแรกใช้ก็ได้ สี่หกเจ็ด เอามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองจะเหมือนกับสูตรแรกนะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่ใช้หลักแสนกับหลักสิบบนบวกกันนะคะ นับเรียงตัวเลยนะคะ สูตรนี้ใช้เก้าบวกกับสี่เนาะ ใช้แสนบวกสิบบนออกขออภัยเก้าบวกห้านะคะเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สี่ห้าหกเจ็ด มันจะชนที่สูตรแรกนะคะสี่ห้าหกเจ็ด หลักหน่วยล่าง สูตรที่สองนี่ ชนที่สี่หกเจ็ดนะคะ ก็ได้ตัวเดิมเนาะหลักหน่วย ได้สี่ หกเจ็ดทีนี้มาดูหลักสิบนะคะ หลักสิบ หลักสิบแอด มันอันนี้นะ มันหลุดมา แล้วก็หลุดหลุด วันนี้มันได้ หนึ่งสองหกแปด งวดที่แล้วได้แปดหกนะคะเข้าที่ได้หนึ่ง ได้เจ็ดแปดสองสี่เข้าที่เลขแปดเนาะ เดี๋ยวแอดหาสี่ไม่เจอ อ่ะได้ละ เข้าที่เลขแปดนะคะงวดนี้ งวดนี้ได้หนึ่งสองหก แปด หนึ่งสองหกแปดมาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ แอดลืมแอดลืมจดสูตรมานะคะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง สูตรนี้ใช้อะไรเอ่ย สูตรนี้แอดเพิ่งทำมาใหม่แอดจดใส่เศษกระดาษแอดลืมสูตรนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาบอกก็แล้วกันเนาะสิบล่างเนาะสูตรที่สองนะคะ งวดนี้ได้ห้าหกแปดเก้า <coughs> เอ๊ะสูตรนี้สูตรอะไร เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะแอดหา เศษกระดาษไม่เจอนะแอดจดไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แอดเพิ่งทำสูตรนะคะ ถ้ามันชนกันหลักสิบล่างเนาะกับสูตรแรกมันก็จะชนที่ หก กับแปด หกกับแปด อ่ะแล้วมาดูเด่นล่างนะคะ เด่นล่างงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ได้ศูนย์เก้าแปด ชนที่ หก ชนที่หกกับแปด เพราะฉะนั้นแอดจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นเลขเก้าเนาะ เพราะว่ามันมีเด่น ชนเด่น ศูนย์ เก้า แปด เผื่อหกมันกลับหัวด้วยนะคะ ก็จะเป็นหก แปด เก้า หก แปด เก้า ถ้าจับคู่เนาะ วันนี้ก็จะได้น้อยหน่อยนะคะ ของล่าง ได้หกสี่ หกหก หกเจ็ด แล้วก็ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ด ถ้าวิ่ง เลขวิ่ง หก แปด มันชนตัวเดียวก็คือเลขหก แต่สูตรหลักสิบมันชนสามสูตรคือเลขแปด ชนสิบสองตัวแปดหกกับแปด เด่นเก้ากับแปด เอาวิ่งล่าง วิ่งล่างแอดให้ หกกับแปด เน้นที่เลขแปดก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแปดมันชนเยอะที่สุดในหลักสิบเนาะ ส่วนหลักหน่วย ส่วนหลักหน่วยมันได้ตัวเดิมเนาะ เน้นที่สี่กับเจ็ดงวดที่แล้วมันก็มาเลขหก วันนี้แอดเน้นหลักหน่วยให้สองตัวนะคะ คือสี่กับหก มันก็จะได้แค่หกชุดเนาะ อันเน้นอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ แปดเจ็ด เดี๋ยวก่อน งวดที่แล้ว ตัวชนของล่าง วันที่สาม หกแปด แปดหก มาตัวเก่า แปดหก เน้นนะคะ เน้นสามตัวเน้นหกหก แปดหก แล้วก็เก้าหก แอดขอเปลี่ยนใจนะคะ แอดขอเน้นเป็นเลขหกดีกว่า หกหก แปดหก แล้วก็เก้าหก อ่ะ ทีนี้มาดูบนนะคะ บนงวดที่แล้วแอดเน้นให้เลขสี่ สูตรนี้มันมาสองตัว มาสี่กับห้า อันนี้เน้นหลักสิบนะคะ ได้สี่หกแปด สูตรนี้ใช้ร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือเลข หก มันออกอะไร แปดหกห้าสี่เนาะ แปดหก ห้าสี่ร้อย ตัวนี้นะคะ เลขหก คูณด้วยสี่ สี่หกยี่สิบสี่ก็นับเลยนะคะ สี่บวกสองเป็นหก บวกอีกสองเป็นแปด แล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นเก้า สี่หกแปดเก้านะคะ มาดูสูตรที่สอง อันนี้สูตรเทียบชน สูตรที่สองหลักสิบบน สี่หกแปดเก้า สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ สูตรนี้เป็นหลักหน่วย แต่ว่าสูตรแรกเนี่ยมันชอบมาหลักสิบ มันหลุดหลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เห็นไหมที่แอดติ๊กหลักหน่วยให้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วมันก็จะกลับมาเดินหลักสิบนะคะ งวดนี้มันได้หก เจ็ด แปด เก้า สูตรนี้มันใช้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ สูตรนี้มันใช้หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขสี่นะคะ แล้วก็คูณด้วยสี่ สูตรนี้มันใช้คูณด้วยสี่คงที่นะคะ หลักหมื่นก็คือเลขสี่เนาะ คูณด้วยสี่คงที่ สี่ สี่ สิบหก มันจะได้ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ถ้ามันชนหลักสิบ มันก็จะชนที่หก แปด เก้า นะคะ หก แปด เก้า หลักสิบ อ่ะ ทีนี้เรามาดู หก แปด เก้า สิบบนชนนะคะ ตัวนี้นะคะ ชนได้สี่กับห้า แต่สูตรหลักสิบเนี่ย มันจะไม่มีตัว ตัวหลักสิบซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันมาห้าแล้ว แอดคิดว่ามันจะไม่มีห้างวดนี้ มันจะมีเลขสี่ตัวเดียว เราก็จะมาจับคู่กับหลักสิบที่ได้หกแปดเก้านะคะ ก็คือสูตรนี้แหละ สูตรนี้ก็เต็มไปเลยเนาะ สี่ หก แปด เก้า หลักสิบ บางคนอาจจะงงนะคะ เพราะว่ามัน มันต้องข้าม ถ้า ถ้าเว้นข้ามไปมันจะงงนะคะ ต้องฟัง ฟังละเอียดหน่อยเนาะ แอดก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แอดเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ได้สี่ หก แปด เก้า เข้าใจเนาะ มาดูหลักหน่วยนะคะ งวดนี้ หน่วยบน อ่ะ หน่วยบนงวดนี้ชนกันที่หกกับเจ็ด เดี๋ยวมาดูหน่วยบนนะคะ ชนกันที่หกกับเจ็ด หลักสิบไปแล้ว สิบไปแล้ว หลักหน่วย อ่ะ ทีนี้หน่วยบนมันชนที่หกกับเจ็ดนะคะ แต่ว่ามันหลักหน่วยเนี่ยมันมีโอกาสซ้ำนะคะ เพราะมันมีซ้ำแปดแปด แล้วก็มีสองสอง มี มีซ้ำมาสองรอบนะคะ แปดแปด แล้วก็สองสอง งวดนี้มันออกห้าสี่ แอดจะเอาสี่ไปด้วยตัวหนึ่งนะคะ หลักหน่วย เพราะเด่นบนมันมีงวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้เด่นบนมันมี สี่ห้าหก มันชนที่ มันชนที่สี่เนาะ งวดที่แล้ว แอดเน้นให้เนาะ ที่สี่บนตัวเดียว งวดนี้มันชนที่หกนะคะ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้ใช้พันบวกกับหลักร้อย หลักพันก็คือเลขแปดนะคะ บวกกับร้อยบนก็คือเลขหก ก็จะได้สิบสี่ สิบสี่ สูตรนี้นะคะ นับเรียงตัว แปดบวกหกได้สิบสี่ ก็สี่ห้าหก สูตรที่สองนะคะ ใช้แสนบวกกับหน่วย แสนก็คือเลขเก้า บวกกับหน่วยก็คือเลขสี่นะคะ ก็ได้สิบสามเนาะ ก็บวกไปอีกสาม แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งได้สามหกเจ็ด สูตรเด่นบนชนที่เลขหก ทีนี้หน่วยบนมันมีหกกับเจ็ด สูตรชนหลักหน่วย ชนหลักหน่วยมันได้ อันนี้สี่กับห้า ชนหลักหน่วยบน เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ชนหน่วยบนมาได้หกกับเจ็ดนะคะ แอดก็จะเพิ่มสี่ไปตัวหนึ่ง เพราะมันมีโอกาสมาซ้ำได้เนาะ ก็จะได้สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดนะคะ บนอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสิบสองชุดเนาะ ก็จะมี สี่สี่ สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็หกสี่ หกสี่ หกหก หกเจ็ด แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เลขมันค่อนข้างจะเหมือนข้างบนเนาะงวดนี้ ชนที่สี่กับหก ชนที่สี่กับหกเหรอ งวดที่แล้วของบนชนมาไหม สี่กับหก วิ่งบนนะคะ วิ่งบนแอดเน้นให้ที่เลขหกเนาะ เพราะว่ามันชน ชนเด่นบนที่เลขหกตัวเดียวนะคะ น่าจะเป็นเลขหก วันนี้บนได้เลขหกตัวเดียว ถ้าเน้นที่เลขหกมันก็จะมาเยอะหน่อยเนาะ มันจะมีหกสี่ สี่หก หกหก แปดหก เก้าหก แล้วก็หกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชุดนะคะ ถ้าเป็นเลขหก ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขหกด้วย มันจะตัวไหนมา หกกับสี่ ของล่าง ตัวเน้น สี่ หก หก แล้วก็ อ่ะ เห็นไหมคะ หก หก สี่ แปด หก งวดที่แล้ว แปด หก ห้า สี่ หกเก้าสี่ แล้วก็ สี่เก้าหก อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ถ้าสามตัว ชนที่หกกับเจ็ด เอาแค่นี้แหละ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ